สองคนก็มาถึงแล้วนะคะสําหรับสวนสมของเรานะคะซึ่งที่นี่ค่ะเป็นต้นกําเนิดชั้นดีนะคะของสมทองคําของเซวานั่นเองค่ะจนผ่านกระบวนการที่พิถีพิถันนะคะจนได้โกลเด้นเซวาจินเซนครีมค่ะใช่แล้วนะคะจะบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นการปลูกสมที่ใช้เวลานานถึง6ปีเลยเป็นสวนที่ยิ่งใหญ่มากแล้วก็เป็นสวนแบบปิดด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสองคนเลยต้องบินมาถึงเกาหลีเพื่อมาที่สวนเขาให้ทุกคนได้เห็นกันค่ะใช่ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะว่าวิธีการปลูกที่พิถีพิถันที่ นี่มันเป็นยังไงบ้างไปเลยค่ะซึ่งสวนสมของเราเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าเขาจะเลือกทำเลที่ปลูกบนภูเขาเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเดินทางมาเนี่ยก็อาจจะลําบากนิดนึง <c oughs> แต่ว่าเราก็เห็นแล้วว่าที่นี่นะคะก็เป็นพื้นที่ที่ใหญ่มากๆจริงๆเห็นไหมตรงนู้นเนี่ยคือโสมนะคะโสมคืออันที่ดำๆนี่คือโสมหมดเลย ข้างๆก็สมตรงนู้นก็สมอีกคือ,อเรียกได้ว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมีแต่ที่ที่ปลูกสมเท่านั้นเราก็เลือกแต่ที่ดีจริงๆนะครับเดี๋ยวไปดูข้างในกันนะคะว่าจะอลังการขนาดไหน <จะ S 1> ไปกัน,นะะเลยค่ะเป็นมาก <laughs> อุ๊ยเห็นสีทองแล้ว <laughs> เฮ้ยรอเลย <laughs> ยัง <laughs> อยู่ในสวนสมแล้วใช่นะคะนี่ไม่คิดเลยนะว่ามันจะแบบหน้าตาเป็นแบบนี้นี่คือสม6กปีจริงๆและสมทองคำของเราเนี่ยนะคะต้องบอกเลยว่าเราตั้งใจทำมากๆเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยบุกมาให้ดูเลยตั้งแต่เนี่ยดอกสมมันเลยสมวิธีการปลูกเป็นยังไงบ้างอลังการมากจริงๆยนงไม่ได้มีแค่นี้อันนี้เรามาถ่ายให้ดูสวนลูกหูนลูกตาเลย กว่าจะได้ต้นขึ้นมาเนี่ยนะคะ <5 S 1> ก็คือใช่6ปีมันนานมากเลยนานมา,าจะได้แบบเซวาออกมาเป็นเรื่องเพ็นดาวาเพราะฉะนั้นมันคุ้มมากจริงจริงี แรงเยอะจังเลยอ่ะนี่เมากเฮ้ยเห็นบ้านบอกแล้วว่ามันใหญ่วันนี้เรามาขุดกันเองเลยอ่ะนีน้าหอมมากอะโบนมันแบบกลิ่นมันแบบมันสด6ปีงีเธอมันก็เลยเอาใจจริงจังจริงเพราะปกติอะเราได้กลิ่นอย่างเงี้ยจากสารสกัดแล้วใช่ป่ะแต่จริงๆกลิ่นมันไม่แพ้กันเลยนะครีมที่เราทำมาก็คือกลิ่นแบบ กลมากคือตัดภาพไปออกมาเป็นกระปุกละคือมันมาจากนี้จริงๆก็เลยอยากให้ทุกคนได้เห็นออริจินอลกินยังกินไม่ได้เพื่อน <laughs> เดี๋ยวต้องไปสกัดอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะสกัดหลายรอบจนออกมาเป็นสมทองของเพื่อนไงเจ่งมากมแล้วทั้ง ัดนี้นะคะก็เป็นสิ่งที่พวกเราตั้งใจนะคะให้เป็นเซวาโกลเด้นจินเสนครีมนะคะเป็นครีมที่ปรับประุมผิวทําให้ผิวแข็งแรงชุ่มชื่นแล้วก็กระจ่างใสด้วยค่ะใช่แล้วนะคะเห็นเจนนี่หน้าเด็กแบบนี้นะคะเป็นความลับที่เราปิดกันมาถึง2ปีเลย่องปีจริงจระพัฒนานะสูตรนี้ออกมานะคะเป็นครีมสมทองคานะคะเราก็เห็นความอลังการแล้วว่าส่งเราปลูกนานถึง6ปีนะคะเพราะฉะนั้นสารสากัดเนี่ยเป็นคุณภาพที่ดีมากๆค่ะแน่นอนนะคะว่าพวกเราสองคนเนี่ยตั้งใจทํามากๆเลือกทั้งคุณภาพ พิธีพิถันทั้งเรื่องของโรงงานรวมไปถึงสวนสมที่เป็นสมปิดเป็นสมอ,อกนิกจริงๆแบบนี้ค่ะเจนี่ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ลองใช้โกลเด้นจินเซนครีมจริงๆนะคะว่าทําไมเจนี่ถึงหน้าดูเด็กลงแล้วก็ผิวชุ่มชื่นสามารถที่จะหน้าสดได้ตลอดเวลาเพราะสมทองคําของเราค่ะเพราะฉะนั้นนะคะทุกคนต้องมีติดมือนะคะเซวาโกลเด้นจินเซนครีมนะคะโปรเจกต์ที่พวกเราตื่นเต้นมากๆฝากไว้ด้วยนะคะเป็นน้องใหม่ของเซวาก็ฝากไว้ด้วยนะคะใช่ค่ะล